สวัสดีครับวันนี้พบกับเด็กตกปลานนทบุรีครับวันนี้เราออกหมายมา แถววัดตึกนะครับ นนทบุรีครับนี่ครับ หมายครับ มานี้มาปิงเลมอนครับ เดี๋ยวเราตามมันต่อไปเรื่อยครับนี่เพิ่งจะลงแค่ไม้แรก หมายแม่น้ำครับ มาดูวันนี้จะมีตัวป่ะครับ เดี๋ยวมาตามมันต่อครับ ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย ชื่อ
อามีนครับ
นี่น้องมามีนครับมาตกครับนี่ครับ มีเด็กๆคนนี้ครับ วัดตึกครับวัดตึกครับหมาย แม่น้ำตรงวัดตึกครับนี่ครับน้องมาตีปลาเหยียบตีปลาช่อนครับ
เขาก็มาตกปลาโลมาครับ แต่วันนี้เขามาเดินสายตีเหยื่อปลอมนะฮะปกติตีแต่โลมากระเบนนะฮะ
อืม <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตามตามมันต่อครับเดี๋ยวเราตามมันไปเรื่อยครับดูครับ หมายแม่น้ำครับ หน้าดินแน่นอนครับวันนี้ดูมีตัวไม่มีตัวครับเดี๋ยวเรามาตามมันต่อไปเรื่อยครับโอเคครับ นี้
พึ่งอย่าพึ่งอ่ะ
หมาย เอ่อวัดตึกนะครับ แม่น้ำวัดตึก วันนี้ไม่มีตัวครับเขื่อนตรงเขื่อนวัดตึกครับ นี่เดี๋ยวเรากลับไปต่อตามไปที่โป๊พระรามห้าต่อครับ อันนี้แดดมันไม่มีที่หลบแดดครับนี่ครับเรามาไม่มีหลบแดดมีน้องคนนึงมาตกก็ยังตกอยู่กับเราครับเดี๋ยวเราไปตามกันต่อที่โป๊พระรามห้าพิบูลสงครามสองครับ เอาละครับครับตอนนี้เรากำลัง มาหมายโป๊พิบูลสงครามสองนะครับตอนนี้ครับ อ่าเบิร์นมาแล้วครับ นี่ครับ เรามาตามกันต่อครับที่โป๊พิบูลสงครามสองนะครับ ขับรถไม่ไหวฮะ ร้อนครับร้อนครับไม่มี ลงร้านซื้อน้ำซื้ออะไรด้วยครับเราต้องกลับมาโป๊พิบูลสงครามสองครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับ ยอดครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับดูแล้วได้ผลงานครับวันนี้ครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงหมายโป๊พิบูลสงครามสองแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตามมาดูครับโอเคน้ำก็โอเคอยู่ครับ ให้ปิงเลมอนตีไปก่อนนะครับหมายใช้เหยื่อไส้เดือนครับเดี๋ยวผมตีขนมปังตามมาต่อครับ ครับมาแล้วครับนี่ครับแต้มแรกของเราวันนี้ครับ ลูกสวายครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ เดี๋ยวเราตามต่อครับตอนนี้สวายมันเยอะไหลมาเรื่อยๆครับ พอตีได้ไม่ได้มั่งครับ เดี๋ยวเราตามกันต่อครับ นี่ครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับ ไซส์กระจิ๋วหลิวครับลูกสวายครับ โอเคเดี๋ยวเราตามกันต่อครับ สวัสดีครับวันนี้ หนึ่งวันครับตกปลาครับนี่เรามานั่งสังสรรค์กันครับนี่ครับ
หยุดครับวันนี้หยุดทำบาป
นี่ครับนี่ครับหยุดหนึ่งวันครับจากเมื่อวานได้แค่สามแต้มครับแล้ววันนี้ก็เลยหยุดมานั่งกินสังสรรค์ปาร์ตี้กันครับ ก่อนเข้าดาวครับนี่ครับเอาปิดหน้าแล้วครับหนึ่งคนครับเมา <laughs> นี่ครับปิ๊งเลมอนครับอยู่นี่อยู่ปิ๊งเลมอนครับอันนี้ภรรยาผมครับและลูกๆนี่ครับเดี๋ยวเรามาตามมันต่อวันพรุ่งนี้ น่าจะมีผลงาน เดี๋ยวก็รวมกับคลิปของเมื่อวานไปเลยครับโอเคครับ กด subscribe ด้วยนะครับ